ครับวันนี้นะครับ iReview เรากลับมาอีกแล้ว เราวันนี้มี มือถือ ที่ถูกจับตามองมากที่สุดหลังจากงาน Mobile Expo ที่ผ่านมานะครับ ก็คือ ตัว i-mobile Octo ก็คือตัวนี้ก็จะเป็น มือถือที่ใช้ CPU 8 Core ก็คือรันการทำงาน 8 Core พร้อมกันนะครับ ที่ผมได้ข้อมูลมาจากทาง i-mobile เพราะนั้นเนี่ยวันนี้มันก็เลยดูน่าตื่นตาตื่นใจที่หลายๆคนก็เห็นว่ามันเป็น CPU ที่ 8 Core เลย วันนี้ผมก็จะมารีวิวว่ามันทำงานได้ดีไหม สเปคมันเป็นยังไง รูปร่างหน้าตามันเป็นยังไง อะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเพื่อไม่ให้เสียเวลาเพราะว่าวันนี้เรามีเนื้อรายละเอียดต้องเทสเกมเยอะมาก ทีนี้เรามาดูรอบตัวเครื่องนะครับ วันนี้ขอ พูดสเปคภายนอกแบบเร็วๆหน่อยนะฮะ นี่ครับปุ่ม power volume นะฮะ กล้องหลังเนี่ย 18 ล้าน ฮะ กล้องหลัง 18 ล้าน มีแฟลช LED คู่ นะครับ ลำโพงอยู่นี้ ต้องบอกก่อนว่าเครื่องนี้เป็นเครื่อง เป็นเครื่อง prototype นะครับ เอาไว้สำหรับ test ซึ่งอาจจะมีบางจุดที่อาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ แต่ที่ผมได้มานี่มันก็สมบูรณ์แบบประมาณ 90% แล้วนะครับ มีข้อบกพร่องนิดนึงเนี่ย อันนี้เป็นช่องเสียบ สายชาร์จนะครับ แล้วไมโครโฟนอยู่นี่ หน้าจอขนาด 5 นิ้วนะครับ ก็เป็น Full HD 1920x1080 นะ แล้วก็แรมเนี่ยมา2กิก ตัวรอมที่อยู่ในเครื่องมาเนี่ยมัน32กิกครับ นอกนั้นกล้องหลังเนี่ย18 ล้าน กล้องหน้า 8 ล้านครับ แบตเตอรี่ให้มา 2,300 มิลลิแอมทีนี้มันจะรันCPU 8 Core เนี่ย จากที่ลองใช้งาน มันก็อยู่ได้ประมาณ 1 วันสำหรับการใช้งานทั่วๆไป ผมเปิดความสว่างสูงสุด นะ ทีนี้ตัว ความลื่นไหลเมื่อเราลองเล่นแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าประทับใจนะครับ ก็คือมีการโหลดข้อมูลต่างๆได้เร็ว ฮะกดปุ๊บก็มาปั๊บ ถ้าสัมผัสนี่ก็ไปก็คือลื่นไหลเลย ก็ผมก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่ามันทำงาน 8 คอพร้อมกันทีเดียวเลยหรือเปล่า แต่ จากการที่ ดูครับ มันอาจจะช่วยในการแบ่งเบาการทำงานกันไปนะครับ ใน CPU ในแต่ละคอ แต่ผลโดยรวมที่ได้เนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วๆไปนี้ผมก็จะเปิดการใช้งาน เราแตะปุ๊บมันก็มาปั๊บ อันนี้ผมเปิด Facebook ความลื่นไหลผมถือว่าใช้งานได้เลยครับ เมื่อลองเล่นแล้วเนี่ยรู้สึกว่าลื่นประทับใจ ไม่ว่าเราจะกดปุ๊บปั๊บ มันแรมแค่2กิกนะครับ แต่ว่า CPU มัน 8 core แต่การทำงานของ CPU จริงๆ ผมว่ามันน่าจะเห็นผลตอนที่ เล่นเกมครับ เล่นเกมน่าจะวิ่งที่ CPU 8 core เป็นหลักมากกว่า แต่เนี่ยคือเมื่อเทียบไปแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเร็วนะ เนี่ยการตอบสนองสัมผัสต่างๆทำได้ดี นี้เราก็จะเป็นดูYouTube เหมือนเดิมตามปกตินะครับ การทำงานโดยรวมเนี่ยที่เป็นการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยผมรู้สึกว่า ไม่มีข้อไหนที่ทำให้ถือว่ามันช้าหรือ รู้สึกว่ามันไม่ประทับใจทีเนี้ย หลักๆเนี่ยการใช้งานทั่วไปสำหรับเครื่อง ที่ราคากลางๆหมื่นต้นๆนิดๆ การทำงานทั่วไปเล่น LINE Instagram ต่างๆ ถือว่าเร็วเลยครับ ก็จะขอบอกว่าตัว 8 Core เนี่ย จุดเด่นที่ต้องทำการ test เลยก็ อันดับแรกเดี๋ยวขอ test เปิดไฟล์วิดีโอก่อน ก็จะให้ดูนะครับตัวสีสัน แล้วก็ความคมชัดของมัน สำหรับใครดูหนังที่เป็น Full HD แบบนี้ผมก็บอกเลยว่า ก็คมชัดสบายตาเนียนตาสีสดใสดีฮะ อันนี้ผมใช้แบบว่าเล่นโดยใช้ ซอฟต์แวร์นะครับโค้ดแบบซอฟต์แวร์เพื่อให้มันรัน CPU แบบ 8 core เต็มๆ ดูความลื่นไหลของมันฮะ ก็ใช้ได้ดีเลย แล้วทีนี้เราจะมาลองเล่นเกมกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ทีนี้ <coughs> อย่างที่ผมลองเล่นเนี่ยเกมหลายๆเกมที่มีสมมติว่าอย่างนี้ กราฟิกที่ได้สีสันที่ได้ถือว่า สวยงาม ฮะก็ลื่นไหลดีครับ การ Control Movement เนี่ยผมถือว่าทำงานได้ค่อนข้างจะลื่นไหลเลยฮะ สำหรับเกม ประเภทที่กราฟิกไม่ได้มากมายเนี่ยก็ถือว่าสอบผ่านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกมที่แบบกราฟิกไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่สีสันsurrounding คืออันนี้ผมจะให้ดูพวกประกายเปลวไฟแล้วควันระเบิด นะฮะ ว่ามัน render ภาพออกมาได้ดีแค่ไหนนะฮะ จากที่ลองเล่นนะครับก็คือการ render กราฟิกภาพเนี่ยถือว่าทำได้ดี ฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมที่ถือว่ากราฟิกโหดหน่อยนะครับ เกมนี้เลยครับ นี่ครับ Asphalt 8 ฮะ เกมเนี้ยก็จะมีพวก แสงเงาต่างๆฮะ ให้ดูแสงเงาพื้นของมันนะครับ จากที่ลองดูนี่ครับกราฟิกลื่นไหลเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันจะเล่นตอบสนองได้มากน้อยแค่ไหน การควบคุม control ถือว่า เป็นไปได้ลื่นไหลเลยครับ เพียงแต่ว่ารถของผมตอนนี้มันน่าจะยางแตกอยู่ สังเกตเงาที่ผ่านตัวถังรถนะครับ พวกแผ่นป้ายต่างๆที่ความวาวของตัวถังรถ ก็ให้ภาพที่สวยงามดีเลยครับ ครับทีนี้เราก็มาถึงตัวบทสรุปนะครับ ที่ผมอยากจะบอกพูดถึงตัวi-mobile Octo ตัวนี้นะครับ คือตอนนี้เนี่ยเครื่องยังเป็น Android 4.2.2 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวถ้า เวอร์ชั่นต่อไปเนี่ย ถ้าอัปเกรดเป็น KitKat เนี่ยก็จะอัปเกรดได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องขอพูดถึงหน่อยก็คือตัวเนี้ยมันจะมีตัว i-mobile เนี่ย ถ้าจากในกล่องเนี่ยครับเขาก็จะมีตัวที่ชาร์จเจอร์ wireless มาให้ด้วย แล้วก็ตัวมันเองเนี่ย นะฮะ ตัวมันเองเนี่ยคือจะเป็นทั้งที่ชาร์จไร้สาย แล้วก็เป็นลำโพงและไมค์แบบบลูทูธได้ นะฮะ ซึ่ง จากการลองชาร์จที่เป็นที่ชาร์จ ไร้สายเนี่ย หลักการของเราก็คือต้องวางเครื่องครับ ต้องวางเครื่องประกบลงไป ตรงตำแหน่งที่ได้ตำแหน่งของมัน เมื่อถ้าได้ตำแหน่งแล้วเนี่ย ไฟตรงนี้จะกระพริบเป็นสีเขียวนะครับ ตามรูปตามคลิปที่เห็น แต่อันนี้ผมขอติอยู่นิดนึงคือ ตัวมันเองเนี่ยมีความเซนซิทีฟมากในการที่จะสมมติว่าเราวางอยู่ แล้วมันไม่ตรงตำแหน่งจริงไฟมันจะกระพริบเป็นสีแดง นะซึ่งทำให้รู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยเราวางอยู่บนโต๊ะ เราไปขยับหรือว่าที่เราเดินชนโต๊ะเนี่ยมันเลื่อนตำแหน่งปุ๊บมันก็จะไม่ชาร์จทันที แล้วก็จากที่ผมลองเนี่ยมีอาการคือตอนแรกเป็นไฟกระพริบชาร์จอยู่นิ่งๆนะครับ ก็คือผมวางแล้วก็ลอง test ดูว่ามันจะยังไงมันทำงานได้ดีมากน้อยแค่ไหน วางนิ่งๆไม่ได้ไปกระเทือน โต๊ะหรือว่าเลื่อนอะไรตำแหน่งเลย ก็คือตำแหน่ง fix อยู่ต่อถาวร ก็มีปัญหาคือชาร์จไปมันก็ไม่ชาร์จ ทั้งที่ไม่ได้ขยับไปไหนนะครับ ไฟมันก็ขึ้นเป็นสีส้มขึ้นมา ซึ่งทำให้เห็นสึกว่า บางครั้งเนี่ยมันอาจจะยังไม่สมบูรณ์พอที่จะทำเป็นตัว wireless charger นะครับ เพราะว่ามันต้องวางให้ตรงเป๊ะเลย ชาร์จไปก็มีอาการแบบชาร์จไม่เข้าบ้างต้องมาขยับใหม่เพื่อให้มันกระตุ้นชาร์จเข้า แล้วก็การชาร์จเนี่ยรู้สึกว่าชาร์จได้ช้า เพราะว่าจากสเปคเนี่ยมันสามารถชาร์จได้แค่ 500 มิลลิแอมป์ซึ่ง ในมุมมองส่วนตัวผมมองว่าถ้างั้นเราเสียบปลั๊กชาร์จเองโดยตรงเนี่ย จะเร็วกว่า นะครับ แล้วก็มัน เป็น charger ที่วางแล้วตำแหน่งมันก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ คือเรา charger เสียบ USB เสียบเข้าตรงนี้ ฮะเสียบเข้าตรงนี้กับ เสียบเข้าหลังเครื่องโดยตรงเลย แล้วก็วางแค่ตำแหน่งนี้ผมว่าเสียบเข้าหลังเครื่องโดยตรงเนี่ยยังชาร์จได้ดีกว่า แต่จากที่ลองชาร์จให้มันเป็นตัวลำโพงบลูทูธหรือว่าไมโครโฟนบลูทูธเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ เสียงที่ได้จากตัวมันเนี่ยถือว่าโอเคมากๆฮะขอพูดถึงเรื่องนึงนะครับ เรื่องข้อเสียของมันเนี่ย จากที่ลองเล่นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเล่นเกม ตอนที่เราเล่นเกมเนี่ยเครื่องเนี่ยความร้อนมันจะร้อนขึ้นไปค่อนข้างจะสูงมากครับ ก็คือผมลองเล่นเนี่ยมันร้อนขึ้นไปถึง 44 องศานะครับ ผมใช้ตัว AnTuTu Benchmark เนี่ยดูว่าแบบอุณหภูมิมันขึ้นไปเท่าไหร่ โดยอุณหภูมิปกตินะครับ คือตอนนี้คือผมพักเครื่องไปแล้วเนี่ย อุณหภูมิปกติที่ผมเล่นอยู่ในห้องอุณหภูมิเนี่ยคือมันก็อยู่ที่ประมาณ 32 องศา ครับ ถ้าเราเล่นเกมขึ้นไปเนี่ยมันจะขึ้นไปถึง 44 องศา ถึง 45 46 นะครับ ซึ่งก็ทำให้รู้สึกว่าตอนเล่นเนี่ยมันร้อน ข้างหลังแผงนี่จะร้อน แล้วก็โดยบริเวณที่ร้อนมากที่สุดคือจะอยู่ตรงนี้ฮะ ตรงนี้แผงตรงนี้ ตรงนี้ด้านบนนี่จะร้อนมากฮะ ร้อนตรงนี้จะร้อนเลย ก็ถือว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่ อาจจะต้องยอมรับนะครับฮะแล้วนอกนั้นเนี่ยถ้า โดยปกติเราไม่ได้เล่นเกมอะไรหนักมากมายเนี่ยเครื่องก็ไม่ได้ร้อนมากครับ เครื่องก็เย็นสบายๆตามปกติสำหรับการให้คะแนนนะครับ บทสรุปโดยรวมเนี่ยผมให้ อยู่ที่ 94 เต็ม 100 เพราะว่าที่ให้สูงถึงขนาด 94 เนี่ยผมมองที่ความคุ้มค่าของราคาที่เราจ่ายไปแล้วก็เทคโนโลยีณเวลานี้ คือน่าจะเป็นเครื่องที่ถูกจับตามอง แล้วก็ดูความคุ้มค่ามากที่สุดในช่วงของต้นปี 2014 ก็คือช่วงกุมภาช่วงตอนนี้นะครับ คือ มันเป็นมือถือที่ใช้ CPU 8 หัว ในราคาที่ ไม่แพงไม่ได้สูงมาก แล้วก็การใช้งานทั้งหนักทั้งเบา ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าทั้งหนักทั้งเบา ทั้งเบานี่ก็ไม่มีปัญหาคือลื่นไหลประทับใจ แม้ว่ามันแรมจะ2กิกแต่การทำงานโดยรวมอื่นๆเนี่ยทำงานได้ดี แล้วก็ตอนเล่นเกมก็เล่นได้ไม่มีปัญหา เพียงแต่ว่ามีปัญหาอยู่ข้อนึงก็คือเรื่องความร้อน ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะ มีข้อติอยู่บ้าง แล้วก็ accessory อื่นๆที่ให้มาภายในกล่องเนี่ยมีทั้ง มีบลูทูธมีเป็นทั้ง wireless charger นะครับ มีทั้ง wireless charger นะแล้วก็เป็นลำโพงบลูทูธได้ด้วยในตัว ความคุ้มค่าผมเลยค่อนข้างจะให้ค่อนข้างจะเยอะหน่อยหนึ่ง ทีนี้สำหรับใครที่อยากจะลองสัมผัสหรือว่าสนใจอยากจะซื้อ ผมแนะนำว่าลองไปเล่นด้วยตัวของคุณเองนะครับ ก็ตามศูนย์ทั่วๆไปตามช็อป แล้วทีนี้ก็ลองดูว่าคุณ จุดประสงค์หลัก main หลักๆของคุณจะซื้อไปทำอะไรเล่นเกม หรือว่าจะซื้อมือถือมองหามือถือที่คุ้มค่าในระยะยาว คือผมมองว่า CPU 8 หัวในระยะยาวเนี่ย มันจะอยู่ได้ยาวก็คือ มันจะมีอนาคตไปได้ไกลกว่า เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ย Android เวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะสามารถเรียก หรือรัน CPU หลายๆหัวได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ทำให้รู้สึกว่าซื้อไปแล้วเนี่ยสามารถจะอยู่ได้ยาวนานอย่างน้อยเนี่ยตลอดทั้งปี 2014 ผมว่าเทรนด์ CPU 8 หัวนี่มาแน่ๆ เพียงแต่ว่า i-mobile Octo ตัวนี้เป็นตัวแรกที่เราได้สัมผัสกัน หลังจากนี้ผมว่าน่าจะมีแบรนด์อื่นๆที่ลงสัมผัส CPU 8 หัวกัน เนาะจากปีที่แล้ว 2013 นี่ก็จะเป็น CPU 4 หัวกันทั้งหมด ปีนี้ 2014 ก็น่าจะเน้นที่ CPU 8 หัว ยังไงก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม